สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ วันนี้นะคะเซญ่าก็ออกมาทานข้าวกับคุณแม่ข้างนอก นะคะ แล้วก็เซญ่ารวบผมแบบนี้ไม่ใช่อะไรคือจะมาทำผม แล้วก็จะมาดัดดิจิตอลนะคะทำสีแล้วก็ซอยผมใหม่หมดเลย เพราะว่าผมยาวมากไม่ได้ตัดมาประมาณปีกว่า ตั้งแต่ที่ตัดหน้ามาแล้วพังไปครั้งที่แล้วอ่ะ ก็ไม่ได้ตัดเลยก็ประมาณนานอ่ะ ก็
เขาได้บอก
ไม่ได้ตัดเลยก็นานมากประมาณ ปีหนึ่งมั้งปีหนึ่งอ่ะปีหนึ่งพอดีเลย แล้วก็จะมาทำสีด้วยนะคะ เพราะว่าอันนี้คือเริ่มดำแล้วนะคะ เริ่มไม่สวยแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้เราก็จะมากินอันนี้ให้ดูทำไมอ่ะ
จริงไม่น่าบอกเนาะ ก็เดี๋ยวคนก็จะได้แบบ เอ๊ะพี่เซญ่าสีผมเปลี่ยนปะคะ
จะมากินแหนมเนืองนะคะ แหนมเนืองให้ดูอ่ะถือกล้องให้ทีดิ ดูให้ดีนะคะ กดลงมานิดนึง ก็ใส่เครื่องเรียบร้อยแล้ว เราแบบ ต้มตะกะเลย
จริงกินอะไรเนี่ยโห ไม่ค่อยทันนางด้วย
อันนี้คือน่องไก่อ่ะไม่ใช่ กุ้งพันอ้อยนะคะ พักก่อนพักก่อน อายโต๊ะข้างๆเขา คุณแม่นี่คุยกับกล้องเลยอ่ะ
กำลังกิน
ถ่ายไปที่เขาดิ
กำลังสนุกอยู่เพลิดเพลิน
กินไม่หยุดเลยอ่ะ
ก็อร่อยอะเนาะ แล้วไง
ก็เดี๋ยวมาดูกันละกันว่าเซญ่าเปลี่ยนลุคแล้วจะเป็นยังไงเนาะ
อ่ะกินให้ดูก็ได้อ่ะ อ๋อ
โอ้คุณแม่กินไม่ค่อยดูตะกะเลยอ่ะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบายแล้วเจอกันนะเดี๋ยวถ่ายคลิปใหม่ให้ดูโอเคไปแล้ว